ตอนนี้ก็กำลังเดินมาที่โรงเรียนพุทธจักรนะครับ จะเดินไปที่ <coughs> ฝ่ายธุรการนะครับ ดูซิว่า พอจะให้อาจารย์ท่านค้นหาหนังสือรุ่นได้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถือว่ามาเยี่ยมโรงเรียนแล้วกันเนาะ กำลังทาสีใหม่ด้วย โหต้องเข้าแบบทางพิเศษเลยนะ
เนี่ยอันนู้นลงหา
<laughs> อย่าเดินเหยียบนะเนี่ย
มาด้วยกันก็ได้
มา นู่นเดินไปตรงนู้นลูกโรงอาหาร ได้ไหมเหยียบตรงนั้นก็ได้เหยียบตรงนั้นน่ะโอ้ยอย่าเหยียบสิอย่าเหยียบ นี่โรงเรียนพุทธจักรของเรา ผมได้เข้ามาข้างในแล้วนะครับ โรงเรียนเก่าของเรานะเพื่อนๆ โรงเรียนพุทธจักรวิทยา ตอนนี้ก็ทาสีใหม่เนาะ เปลี่ยนแปลงไปพอสมควร ไหนลองมาดูโรงอาหารกันสิ คิดถึงละเป่า อันนี้คืออัศจรรย์กีฬาสีแล้วสิ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆได้ไหมเนี่ย มาหาหนังสือรุ่นนะ แต่ว่าไม่มีแล้วแหละ ต้องเสียใจด้วย พวกออกกำลังอะไรนะ กีฬาเล่นกีฬาข้างบน เห็นปะใช่ ใหญ่มากเลยนะ มีปิงปองปิงปองอะไรเงี้ย ข้างบนอ่ะยิมนาสติกเล่นข้างบนหมด ใหญ่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้นักเรียนเหลือน้อยแล้วแหละ นี่ กลับแล้วนะ
เวลาหนูคิดถึงเพื่อนตอนที่หนูคุย
ตอนด่ากันอะไรเงี้ย